ครับ สวัสดีครับ ผมซุ้ม ส.สุริยันสายดำจอกอครับ มื้อนี้ก็สิมาแนะนำไก่พร้อมส่งสิ้นเดือนนะครับเด้อ อีกชุดหนึ่งครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตทางช่อง YouTube เด้อครับเด้อลงไก่ผ่านช่องเพิ่นครับ เกษตรกรเลี้ยงไก่ครับผม ครับผมผู้ใดมักเขียวๆงอนๆก็ ติดต่อมาเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมสิถิ่มเบอร์ไว้ หลังคลิปนี้แหละครับ ครับแม่สิเป็นติดสายชาละวันครับเป็นลายบีดนะครับชุดนี้ ครับพ่อจะเป็นลูกของเพชรดำครับ นี่ครับ กระดูกโครงสร้างหายห่วงครับสุดยอดครับ ครับจะมีผู้สามครับ ตัวแม่ชีครับชุดนี้ครับ ตัวผู้นี่แท่งแท่งขนออกแท่งสีออกมานี่น่าจะเป็นสีสีเขียวสีดำทั้งเบิดครับ ครับ ผู้ใดที่ยังบ่ได้ เอฟ ซี ท่านใดที่ทาอยู่กะ ติดต่อมาครับ ครับโทรสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ครับมื้อนี้กะ สิมาอัปเดตให้ เอฟ ซี พี่น้อง ได้เบิ่งกะประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับ